วันนี้ไม่ค่อยได้พูดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานใช้เสียงหนักมาก หมดไปกับพี่ปูหมดแล้ว วันเล่นวันจริงวันนี้นะครับ อภิรมย์นะครับ แต่ว่าเสียงนั้นใช้ไปเมื่อวาน <laughs> ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเล่นนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมกลับไปดู คลิปของช่อง channel ของงานมีชื่อนะครับ แล้วก็เฮ้ยกูเล่นอะไรเพลงอะไรไปมั่งวะพูดอะไรโอ้พูดเลอะเทอะมากเลย <laughs> เฮ้ยงานเดี๋ยวรอบนี้ไม่พูดก็ได้วะ แล้วก็มีเหตุให้พูดเนี่ย
อ่า
สายขาด อาจจะ อยากให้พูดหรือเปล่า เตรียมมาประมาณ8เพลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อะไรครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับเพลงต่อไป วันนี้ตั้งใจมาเล่นเพลงที่ไม่ได้เล่นในรอบก่อน เพลงต่อไปชื่อเพลงกระดานนะครับ พูดถึงการเมืองนะฮะการเมือง ยุค 2557 ก็ทะเลาะกันอยู่ตอนนั้นเรายังทะเลาะกันอยู่นะแล้วก็ ฮะ พูดไปเรื่อยรอเปลี่ยนสายให้เสร็จเฉยๆ ตี 3แล้วนะครับมีชื่อนะครับดี ตบมือให้ ทีมมีชื่อด้วยครับ คราวหน้าก็ ต้องมีอีกแหละน่าจะสัก100 กว่างานนะเนาะร้อยกว่าปีอะไรเงี้ยนะครบรอบ100 ปี ขอบคุณมาก ดีดียัง100 ปีนี้ยังมานะ ยังอยู่อีก ยังอยู่ไม่ส่งก็วะ โอเค จังใดนอกกีตาร์เดี๋ยวนะ เผื่อเวลาไหมละเผื่อเวลา คุยกันไปก่อนก็ได้เดินเล่นตามงานนะครับสินค้ามากมายผมพูดไม่ค่อยเก่งวันนี้
โอ้โห ไปทางนั้นซะแล้ว
ขายของช่วยกันนะฮะ ชาวบ้านเขาก็มาขายของกัน <laughs> หัวเราะอะไรจูเนียร์ โดนควันอะไรเข้าไปหรือเปล่ามันหัวเราะดีจังเลย <laughs> Dead air ไปก่อนครับฟังเสียงจิ้งหรีดฟังเสียง นก เนี่ยจุกรูจุกรูว่าไป ทำอะไรแล้วแต่ <laughs> เราจะเล่นเพลงอะไรนะอ๋อกระดานใช่ไหม พูดไหม มันเจ็บคอนะเนี่ยตอนนี้
นะ
<laughs> เฮ้ยคิวพูดไหม
ให้ผมพูดอะไรวะเนี่ย
สวัสดีก่อนคิวสวัสดีสิ ตบมือให้คิวหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ส่งอะไรมา โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพอดีขอบคุณที่เปลี่ยนสายได้เร็วนะ